สบายดี สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็ต่างประเทศเด้อจ้าเด้อกราบทักทายสบายดีจ้ามื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับสาวแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมเด้อจ้าสาวแพรคนโกสตูดิโอบันทา มีแต่โกไปข้างหน้าเงินสิใช้ก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะจ้ะเนาะก่อนอื่นนะทุกคนสาวแพรก็ต้องกราบขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ทุกท่านที่เพิ่นเข้ามาติดตามรับชมรับฟังอ่าและก็ให้กำลังใจสาวแพรเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องก็คือสิบ่มีสาวแพรในมื้อนี้วันนี้เนาะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้บ่เว้าหลายยายห่างเนาะก่อนอื่นนะสาวแพรก็จะบอกว่ามื้อนี้เนาะทุกคนสาวแพรจะมาขอเล่าประสบการณ์อะเรื่องราวดีๆ หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆ ที่สาวแพรได้พบพ้อเนาะทุกคนเนาะบ่ในการที่แบบว่า ในระยะเวลาที่สาวแพรเฮ็ดงานนะคะ ทุกคนเนาะว่าสิมีเรื่องหยังแหน่หลายๆคนหลายๆท่านเพิ่นก็ถามว่าสาวแพรมาอยู่ประเทศไทยนี่ตั้งโดนขนาดเนาะว่าเฮ็ดงานหยังแหน่คือบ่เล่าให้ฟังแหน่เนาะอยากรู้อ่าการทำงานของสาวแพรนะทุกคน ที่หลายๆคนเพิ่นก็คิดว่าสาวแพรนั้นอวยแต่ประเทศไทยชื่นชมแต่ประเทศไทยเนาะและก็แบบว่าอ่าได้ผลประโยชน์อิหยังแหน่จากการเฮ็ดงานเนาะทุกคน คือสาวแพรจะบอกเลยว่า นอกจากประสบการณ์ทำงานเนาะทุกคนที่สาวแพรได้รับเนาะจากที่มาทำงานอยู่ประเทศไทย และก็สิ่งสำคัญก็คือแบบว่าอ่าครอบครัวมีอยู่มีกินเนาะทุกคนพอมีพอใช้เนาะก็บ่ถึงขั้นว่าขาดแคลนขัดสนเหมือนแต่ก่อน และสิ่งที่มีค่ากว่านั้นนะทุกคนก็คือแบบว่าเกี่ยวกับอ่าโตสาวแพรเนาะสาวแพรได้หยังมาแหน่เนาะจากการทำงานเนาะทุกคน คือสาวแพรจะบอกว่าอันดับแรกเนาะคือสาวแพรได้ประสบการณ์ และก็เรื่องราวดีๆพ่อแม่พี่น้อง เรื่องราวดีๆเนาะที่แบบว่าสาวแพรได้พบพ้อมาบ่ว่าจะเป็นเรื่องการที่แบบว่าอะพบพ้อคนเนาะที่เพิ่นได้ทำงานร่วมกัน และก็พบพ้อแบบว่าหมู่เพื่อนคนที่แบบว่าเราบ่เคยรู้จักเนาะบ่ว่าจะเป็นแบบว่าพี่น้องคนไทยพ่อแม่พี่น้องคนลาวหรือว่าอ่าพ่อแม่พี่น้องทางพม่าเขมรกัมพูชกัมพูชาเนาะทุกคนเนาะก็คือแบบหลากหลายคือสาวแพรได้เคยร่วมงานมาแทบทุกทารทิศนะทุกคน บอกเลยว่าสาวแพรมาอยู่ประเทศไทยนี่คุ้มขนาดโคตรคุ้มเลยแหละบ่แม่นโคตรบ่แม่นแบบ ต้องขอโทษนะคะ ทุกคนใช้คำไม่สุภาพเนาะใช้คำว่าโคตรคือแบบสุดๆคำว่าสุดๆเลยนะ แบบมันคุ้มแบบมาก ๆ เลยแหละ คุ้มอีหยังเด้อบ่ว่าจะไปอยู่ไสเนาะอันดับแรกที่เราจะได้นอกจากเงินค่าจ้างเนาะทุกคน นอกจากค่าแรงก็คือ ประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็เรื่องราวดีๆเนาะบ่ว่าจะเป็นเรื่องราวดีๆหรือเรื่องราวบ่ดีทุกอย่างคืออ่ามากกว่าคำว่าอ่า ลูกจ้างคือเราเป็นแบบว่า อ่า ลูกจ้างลูกศิษย์คือเราเป็นแบบว่า เป็นอ่ะมากกว่าคำว่าลูกจ้างก็คือลูก มากกว่าคำว่าลูกน้องเนาะทุกคนเนาะก็คือแบบอ่ะก็คือลูกศิษย์เนาะลูกศิษย์ลูกหา เป็นหยังสาวแพรคือต้องใช้คำว่าลูกศิษย์ลูกหา อ่ะเราอาจจะลูกศิษย์เนาะทุกคนหรือว่าอ่ะเป็นแบบว่านักเรียนก็ว่าไปได้เป็นหยังคือต้องใช้คำว่ามากนอกจากคำว่าลูกจ้างแล้วก็หรือว่าผู้ใช้แรงงานแล้วก็คือแบบว่าเป็นนักเรียนแล้วก็เป็นลูกศิษย์ลูกหา คือบ่ว่าสิไปอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะทุกคนสิ่งที่เราจะได้รับคือประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวแบบมีทั้งดีมีทั้งบ่ดีเนาะปะปนกันไปและก็ความอ่าเข้มแข็งแล้วก็การเรียนรู้ที่เราได้เฮ็ดให้เราได้รู้ว่าเออแต่ละบ่อนแต่ละหม้องแต่ละสถานที่เนาะมันบ่คือกันแต่ละคนแต่ละหน้าที่แต่ละงานแต่ละเจ้านาย มันจะมีความแตกต่างกันไปเนาะทุกคนนั่นคือประสบการณ์ที่ดีที่แบบว่าอ่ะคนส่วนส่วนน้อยหรือว่าส่วนหลายอาจสิแนมบ่เห็นเนาะทุกคนแต่สาวแพรคิดว่า ทุกอย่างมันคือประสบการณ์และมันคือเรื่องราวเนาะที่สาวแพรอยากจะเล่าออกมาแบบ ที่หลายๆคนถามว่าอืมไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยซาวกว่าปีได้อิหยังแหน่เนาะทุกคน ได้อิหยังแหน่นอกจากการที่ว่าเป็นลูกน้องเขาเป็นอ่าอ่าเป็นคนอ่าเป็นลูกน้องเป็นแบบว่าขี้คอยขี้ขาเนาะทุกคนต้องขอโทษขออภัยเนาะที่เว้าอีกครั้งหนึ่งนะคือแบบบางคนก็เว้าเฮาให้เฮาแบบนั้นเนาะทุกคนนอกจากคำว่าเป็นขี้คอยขี้ขาเขาได้อิหยังแหน่คือสาวแพรจะบอกเลยว่าประสบการณ์เนาะคือสิ่งที่ดีที่สุดหาที่ใดบ่ได้ทุกคนซื้อบ่ได้อีกประสบการณ์นี่คือเราต้องหาแล้วก็เรียนรู้ด้วยตนเองเนาะทุกคนถามว่าสิ่งที่สาวแพรได้รับเนาะมากกว่าเงินทองและก็มากกว่าเอ่ออ่าความสุขว่าซั่นซะก็คือประสบการณ์ทุกคนบ่ว่าจะไปอยู่ไสก็แล้วแต่สาวแพรเฮ็ดงานตั้งแต่อายุสิบสองปีเนาะจนกระทั่งอายุสามสิบอ่านิดๆนะทุกคนสิ่งที่สาวแพรได้รับได้เรียนรู้คือประสบการณ์ประสบการณ์นี่มีทั้งดีมีทั้งบ่ดีเนาะเพราะว่าแต่ละบ่อนที่สาวแพรไปเฮ็ดก็มีทั้งบ่อนดีบ่อนบ่ดีมีทั้งบ่อนที่ถูกใจกับเรามีทั้งบ่อนที่บ่ถูกใจเรามีทั้งอ่าสถานที่ที่แบบว่าเราเฮ็ดแหละเพิ่นเพิ่นแบบว่าชื่นชอบเราแล้วก็มีทั้งสถานที่ที่เราเฮ็ดแล้วบ่ถูกใจเพิ่นทั้งที่เราก็อ่าในตัวของสาวแพรเองสาวแพรก็คิดว่าเราก็เป็นคนปกติธรรมดาทั่วไปเนาะทุกคนแต่สิ่งที่เราได้รับคืออ่าประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวดีๆแล้วก็คือแบบว่าการเจริญเติบโตเนาะมันเฮ็ดให้เราได้เรียนรู้เฮ็ดให้เราได้รู้ว่าคือเหมือนกับว่าเราเริ่มเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะทุกคนนี่แหละเขาเอิ้นว่าประสบการณ์และความรู้เนาะการเรียนรู้บ่มีวันสิ้นสุดอีหลีพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละมันเป็นข้อดีมากจากการที่เราทำงานเนาะทุกคน อยู่ได้แบบมาอยู่ได้จั่งซี้ ผู้บางคนบอกว่าสงสัยว่าโอ้ยจะเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยได้จั่งใดตั้งซาวกว่าปี จะอยู่ได้จั่งใดทุกคน เป็นข้อยนี่อยู่บ่ได้อยู่บ่ทน แต่ว่านะทุกคน เราคิดแนวนั้นบ่ได้ เราต้องคิดว่าเราต้องขอบคุณโอกาส ขอบคุณสถานที่ต่างๆ ขอบคุณโลกใบนี้ ขอบคุณแบบว่าอ่าทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของเรา แล้วก็ขอบคุณทุกหนแห่ง ขอบคุณทุกหน้างาน ขอบคุณทุกเจ้านาย ขอบคุณทุกเพื่อนร่วมงาน ขอบคุณคนรอบข้าง ขอบคุณโลกใบนี้เนาะทุกคนที่เราเฮ็ดให้เราได้เรียนรู้ว่า ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างเนาะทุกคน เวลาที่สาวแพรแบบแต่ก่อนเนาะ น้อยๆเนาะ สาวแพรจะบ่ค่อยแบบว่า กล้าที่จะเผชิญโลกความเป็นจริงเนาะ จะย้านคิดว่าตัวเองนี่แบบว่า เออ สิเฮ็ดบ่ได้หรือว่าสิบ่ไหว ต้องแบบว่าให้คนอื่นเขาแบบมีหยังก็คือแบบบอก แต่ว่าสิเฮ็ดทุกอย่าง โดยที่บ่กล้าถาม บ่กล้าเว้า บ่กล้าจะออกความคิดเห็นเนาะทุกคน มัน มันเหมือนกับว่าเรา เรา เราย้านว่ามันบ่ถูกใจคนอื่นเขาเนาะทุกคน เลยมันเป็นความบ่กล้าของสาวแพร แต่พอวันเวลาและก็การเรียนรู้ที่เราได้ไปในสถานที่อื่นอื่นเนาะทุกคน เราได้ไปพูดคุยแล้วก็พบปะคนส่วนหลาย มันเฮ็ดให้เราได้เรียนรู้ว่า เออ เรายังต้องเรียนรู้อิหยังมากมาย และก็ถือว่าเราโชคดีที่เรายังมีโอกาสได้เฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยถึงแบบว่าอายุสามสิบกว่าเนาะทุกคน และก็สาวแพรดีใจมากเลย ดีใจเรื่องหยัง เรื่องที่แบบว่าสาวแพรได้มีโอกาสเนาะที่จะเอามาเล่า เอามาแชร์เรื่องราวดีดีให้ทุกคนได้รับรู้รับฟังเนาะว่าสาวแพรอยากจะขอชื่นชมเนาะพ่อแม่สาวแพรที่เพิ่นเลี้ยงสาวแพรมา และก็ต้องขอบคุณเพิ่นที่เพิ่นปล่อยให้สาวแพรเนาะมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทย ได้ให้สาวแพรได้เรียนรู้และก็ในสิ่งที่สาวแพรบ่เคยเฮ็ด ในสิ่งที่สาวแพรคิดว่าสาวแพรจะเฮ็ดบ่ได้ และก็สาวแพรเฮ็ดได้เฮ็ดสำเร็จเนาะทุกคน และก็ต้องขอบคุณเนาะพ่อกับแม่ที่เชื่อมั่นในตัวเราว่า ในตัวสาวแพรเองว่าสาวแพรมาเฮ็ดงานประเทศไทยนี่ ว่าสาวแพรแบบสามารถที่จะดูแลตนเองได้ แล้วก็สามารถเป็นคนดีคนหนึ่งของพ่อและแม่เนาะทุกคน แล้วก็ของสังคมนะ สาวแพรเชื่อว่าสาวแพรก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะทุกคนของสังคม เพราะว่าสาวแพรคิดว่าในระยะเวลาที่สาวแพรเข้ามาทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะ สาวแพรแทบจะบ่ได้เบียดเบียนคนอื่นในด้านที่เจตนานะทุกคน แต่ว่าบ่ได้เจตนานี่คือสาวแพรบ่รู้นะ อันนี้คือแบบบ่ได้คิดว่าตนเองดีเนาะทุกคน แต่เราก็ต้องแนมเห็นความดีในตัวของเราเองนะทุกคน อันนี้คือประสบการณ์และก็เรื่องราวดีๆเนาะที่สาวแพรอยากจะมาเล่าว่าในระยะเวลาเนาะ หลายสิบปีเนาะที่เฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะ ว่าสาวแพรได้อิหยังแหน่ประโยชน์อิหยังแหน่จากการที่ว่ามาเป็นลูกน้องเพิ่นเนาะ มาเพิ่งพาอาศัยใบบุญของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คนไทยและก็ ส่งเงินส่งคำเนาะจุนเจือ พ่อแม่พี่น้องทางประเทศลาวเพื่อจะให้เพิ่นซื้อของเนาะข้าวของเครื่องใช้ก็ ที่พ่อแม่สาวแพรได้ซื้อเนาะได้กินดีอยู่ดีก็เพราะเงินที่สาวแพรหาแล้วก็ส่งไปให้เนาะทุกคน อันนั้นคือมันเป็นสิ่งที่ดีที่เราต้องแบบว่าอ่า ชื่นชมแล้วก็ต้องอ่า ยกย่องเนาะทุกคนเนาะที่ต้องอวยนะคะ ทุกคนนี่ก็คือคลิป หนึ่งที่สาวแพรอยากจะมาขอเล่าอยากจะมาขอชี้แจงแล้วก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนได้ฟังเนาะ เรื่องราวทั้งเบิดที่สาวแพรเว้าไปนี่มันอาจจะวกไปวนมานะทุกคนเพราะว่าสาวแพรก็ คือเรียกเลี่ยงอารมณ์แบบ <laughs> ความรู้สึกมันบ่ถูกนะทุกคนเนาะแต่ก็อยากบอกว่าประสบการณ์ดีๆเรื่องราวดีๆเนาะที่ได้รับนี่คือ ความรู้แล้วก็คือแบบว่า เขาเอิ้นว่าหยังแหละประสบการณ์เนาะ ที่เราหาซื้อจากไสบ่ได้ทุกคนนอกจากการที่ว่าเราเฮ็ดและเราก็ทำไปวันๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่คือเหตุผลหนึ่งนะทุกคนคือเหตุผลหลายๆเลยเรื่องราวที่สาวแพรแบบเล่ารวมๆเนาะ คลิปนี้นะทุกคนก็ต้องขออนุญาตเนาะจบแค่เพียงเท่านี้แล้วพ่อแม่พี่น้องยิ่งเว้าไปสาวแพรแฮ่งจะยิ่งเพี้ยนนะคะทุกคน ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ก่อนจะจบคลิปก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวแพรนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อย่าลืมที่สำคัญที่สุดก็อย่าลืมกดหมากกระดิ่งนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่ต้องพลาดทุกคลิปของแพรวานะคะ ไปแล้วค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ